แนะนำวิธีการใช้ตู้ MDB 1,600 แอมป์นะครับของวิสาหกิจชุมชนเพลาเพลินบุรีรัมย์ครับ โอเควิธีการใช้ตู้ MDB นะครับก็คือหลังจากที่ผู้รับเหมาเข้าไฟเรียบร้อยแล้วนะครับให้ on ลูก circuit ขึ้นทุกตัวเลย ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เป็นไฟสำหรับเลี้ยง control RST ส่วนตัวที่4เป็นไฟ control ที่จะจ่ายพวก phase protection ส่วนตัวที่5เนี่ยเป็นไฟที่เลี้ยง power supply ของตัว air circuit ตัวนี้ โอเค ตัวถัดมาเนี่ยเราจะเรียกว่า phase protection ตัว phase protection ตอนนี้ผมตั้ง under ไว้ที่ 180 โวลต์ over ไว้ที่250 โวลต์ แต่ถ้าเกิดทางหน้างานต้องการจะปรับแต่งสามารถปรับแต่งได้เลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยเป็น under ทางด้านขวาเป็น over ส่วน volume 2ตัวล่างเนี่ยตัวซ้ายเนี่ยก็คือเป็นtime relay หน่วงก่อนที่จะ สั่ง on ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็คือผมตั้งไว้ที่ 12 วินาทีหน่วงก่อนที่จะทิป ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาเนี่ยเราจะเรียกเป็นตัว time relay สำหรับไปเลี้ยงตัว UVT ให้กับตัว Air Circuit ตัวถัดมาเนี่ยก็คือตัว power supply ที่จะไปเลี้ยง หน้าจอของตัว Air Circuit ที่จะ ดูพวกโวลต์พวกแอมป์พวก ground fault ตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นรีเลย์สำหรับทำ indicator โชว์ phase protection หน้าตู้ ตัวเบรกเกอร์ทั้งหมด 5 ตัวนี้ก็คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็คือ RST ส่วนตัวที่ 4 เนี่ยจะเป็น control จ่ายเข้า phase protection phase protection รุ่นนี้ก็คือมันจะบังคับ sequence ด้วย เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเข้าไฟไม่เรียง RST lamp ตัวนี้มันจะติดเพียงแค่ดวงเดียว ครับนั่นหมายถึงว่าไฟที่เข้าอ่ะไม่เรียงเป็น RST ให้เราทำการสลับ จะสลับที่หัว control ก็ได้ หรือสลับที่ power ก็ได้ ก็คือให้มันเป็น RTS หรือ RST เพื่อทำยังไงก็ได้ให้ lamp มันติด 2 ดวงครับ พอมันติด 2 ดวงนั่นหมายถึงว่า control เนี่ยมันรับไฟเรียง RST แล้ว ครับ ส่วน lamp สีแดงมันจะมีอยู่ 2 ดวง อย่างตัวที่ติดอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือมันจะฟ้องว่าโอเคไฟ under แต่ถ้าเกิดไฟที่ติดทางขวามือเนี่ยมันจะ lamp โชว์คือ over voltage เวลาตั้งก็คือเราจะตั้งจากตัว volume ทั้งหมด 4 ตัวนี้ ตัวซ้ายบนเนี่ยจะเป็น under ตัวขวามือเป็น over เราก็ตั้งเป็นแรงดันเลย อย่างตัวเนี้ยเราตั้งไว้ที่ under ไว้ 180 over ไว้ที่ 250 โวลต์ time relay หน่วงเวลาก่อนที่จะ on ก็คือผมตั้งไว้ที่ 4 วินาที time relay หน่วงก่อนที่จะ off ผมตั้งไว้ที่ 12 วินาที แล้วก็มาผ่านตัว time relay ของทาง Schneider อีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเซตค่าสูงสุดไว้ที่ 3 วินาที ครับ สำหรับสาย control ในตู้ใบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นสายสีเหลืองนั่นหมายถึงว่า พวกนี้มีไฟทั้งหมดเป็น control ครับเป็นสายสีเหลืองซึ่งรับไฟมาจากลูก circuit ตัวที่4ตัวนี้ หรือว่าผ่าน phase protection ตัวนี้ ส่วนสายที่เป็นสายสีดำทั้งหมดเนี่ยก็คือมันเป็นสายที่เราเอามา wiring เป็น CT สายที่เป็นสายสีฟ้าเนี่ยคือสาย neutral ครับเวลาซ่อมบำรุงอะไรถ้าเกิดเราเห็นเป็นสายสีเหลืองให้พึงระวังไว้ว่าคือเส้นนี้คือมีไฟ ครับถ้าเป็นสีฟ้าก็คือ neutral สีดำคือสายที่มาจาก CT ครับ โอเค หลังจากนั้นโอเคเมื่อเรา ยกเบรกเกอร์ทุกตัวขึ้นแล้วเราก็ทำการบิดสวิตช์ลูกศรไปที่ phase protection ถ้ามันอยู่ในตำแหน่ง phase protection นั่นหมายความว่าตู้ใบนี้รับคำสั่งมาจาก phase protection ไม่ว่าจะเกิดภาวะไฟตกไฟเกินไฟขาดเฟส phase protection ก็จะสั่งให้ air circuit trip พอทริปแล้วถ้าเกิดไฟกลับสู่ภาวะปกติแรงดันปกติแล้ว phase protection เนี่ยจะ auto reclose เองอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับโดยวิธีการทำให้ phase loss ก็คือผมจะเอาเบรกเกอร์ลงหนึ่งตัว พอเอาลงปุ๊บทางรีเลย์ก็จะหน่วงเลยประมาณ3-5 วินาทีมันก็จะสั่งทริปพอสั่ง trip เนี่ย lamp ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือมันจะเป็น lamp ที่ว่าเขียนว่า phase fault ให้เราทำการกด reset ถ้า reset ไม่ได้นั่นหมายถึงว่าไฟเนี่ยมันยังขาดเฟสอยู่เนื่องจากว่าเฟส S ไม่มีไฟ โอเคแต่พอไฟกลับสู่ภาวะปกติแล้ว หลังจากไฟกลับสู่ภาวะปกติแล้วก็คือทาง phase protection ก็จะมอนิเตอร์ประมาณ 4-6 วินาทีแล้วถึงจะมีคำสั่งให้ ACB สั่ง Auto RECLOSE ขึ้นมา หลังจากมัน Auto RECLOSE ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราทำการกดปุ่ม Reset ทำการบันทึกวันเวลาเพื่อให้รู้ว่าก่อนหน้านี้ที่ Air Circuit trip เนื่องจากคำสั่งมาจาก Phase Protection ตัวถัดมาตัวแรกเนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวโวลต์มิเตอร์โวลต์มิเตอร์เนี่ยสำหรับบิดเพื่อจะดูแรงดันไฟเฟส R neutral S neutral T neutral หรือถ้าเกิดเราจะดู line to line ให้บิดมาทางด้านซ้ายมือมันจะเป็น R กับ S S กับ T T กับ R ครับตัวถัดมาเนี่ยทางด้านนี้ก็คือมันจะเป็นตัว แอมมิเตอร์แอมมิเตอร์ตอนนี้มันอยู่ในตำแหน่ง เฟส R บิดมาตรงกลางก็จะเป็นเฟส S บิดไปอีกทีนึงก็จะเป็นเฟส T lamp 3ตัวด้านบนเนี่ยก็คือเป็น indicator โชว์ L1 L2 L3 หรือว่า RST ตัว main air circuit ตัวเนี้ยมันจะเป็น air circuit คือ 1,600 แอมป์ ตัวเนี้ยฟังก์ชันของมันก็คือจะมี ground fault มี ฟังก์ชัน ground fault แล้วก็มี phase protection แล้วก็ auto reclose ที่ wiring เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายใน ที่เรา wiring ไว้ ครับ ผมลืมอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเราจะเรียกว่าตัว Surge Protection ก็คือ เรามันจะรับไฟมาจากตัว Fuse Control ตัวฟิว125 แอมป์จ่ายเข้าตัว Surge รุ่นนี้ก็คือจะรับ Lightning ได้ประมาณ 25 KA ก็คือ 10/350 nanosec เนี่ย 25 KA ส่วนตัว 10 ทับ 8/20 nanosec เนี่ยก็คืออยู่ที่ 60 KA ต่อเฟส ครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยู่ในภาวะปกติ indicator มันจะเป็นสีเขียวแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มัน fail ตัว indicator ตัวนี้จากสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เวลามีปัญหาหรือว่าเสียเราสามารถที่จะดึง magazine ตัวนี้ออกได้ โอเค เดี๋ยวทางด้านซ้ายมือนี้ก็คือจะเป็น capa ตัวนี้เป็น cap bank cap bank ตัวนี้โดยปกติธรรมชาติให้อยู่ตำแหน่งอัตโนมัติหรือว่า auto แต่ถ้าเกิดเราบิดไปที่ตำแหน่งมือเราสามารถที่จะสั่งให้ลูก cap ทำงานได้ กด on off อะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าในระบบมันต้องการ power factor อยู่ที่เท่าไหร่โดยวิธีการใช้งานเราจะต้องถ้าเกิดเรา manual เราจะต้องดู power factor ว่าโอเคค่า power factor ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วยิง capa กี่ลูกมันถึงจะได้หนึ่งหรือว่าใกล้เคียง เมื่อได้แล้วเราก็หยุดเพียงเท่านี้ ครับ ด้านในของตัว power ในตู้ MDB ตัวนี้ก็จะมีตัว thermostat ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่อุณหภูมิ 45 องศา เมื่อไหร่ก็แล้วแต่อุณหภูมิภายในตู้ถ้าสูงกว่า 45 องศา ก็คือจะให้พัดลมด้านข้างตู้ทำงานเพื่อระบายความร้อนภายในตู้ เบรกเกอร์ตัวที่ 1 เป็นเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟให้กับตัว temp เพื่อ control พัดลม ส่วนเบรกเกอร์ตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นเบรกเกอร์สำหรับ control power factor ครับ ตู้ใบนี้ก็คือ มันจะเป็น cap bank ก็คือ 30 kW 400 โวลต์ 12 step เวลาใช้งานจริง ถ้าเกิดมันหน้างานมีปัญหาว่าโอเคใช้ load เยอะแล้ว ทำไม capa ไม่ทำงาน ให้เรากดสวิตช์ลูกศรตัวนี้กดตัว down ลงมาไปหาคำว่า วาให้เราดูว่าในระบบเนี่ยต้องการอยู่ที่กี่วา ถ้าในระบบต้องการมากกว่า 30 kW มันจะต้องมีคำสั่งสั่งให้ลูก cap ทำงาน ว่าโอเค ลูก cap จะยิงขึ้นไป การตั้ง power factor ของ ตู้ MDB ใบนี้เราจะตั้งแบบเป็นแบบ cyclic ก็คือแบบหมุนวนจะไม่ใช้ซ้ำเพื่อให้อายุการใช้งานของลูก cap แต่ละตัวเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน อันนี้จะเป็นชุดฟิวส์ที่จะจ่ายเข้า power สำหรับให้ magnetic ก็จะจ่ายให้ลูก cap ด้านล่าง ฟิวส์รุ่นนี้จะเป็นของยี่ห้อ Linner เวลาใช้งานค่อนข้างจะสะดวก เวลามีปัญหาว่าโอเค จะเปลี่ยนการซ่อมบำรุงเปลี่ยนแม็กเปลี่ยน capa เราไม่จำเป็นต้องไป off ที่ main breaker เราสามารถที่จะดึง ฟิวส์ตัวนี้ลงชักออก แล้วทำการซ่อมบำรุงได้เลย แล้วทำการเอาโอมาทำการตรวจวัดว่าโอเค ฟิวส์ตัวไหนขาดหรือเสียหายบ้าง หรือจะดูจากปุ่มทางด้านข้างตรงนี้ว่าโอเค มันเด้งออกมาไหม ถ้ามันเด้งออกมาก็แสดงว่าฟิวส์ตัวนี้เสียแล้วให้ทำการเปลี่ยนใหม่ หลังจากที่เราเปลี่ยนคืนแล้วก็ ทำการใส่กลับเข้าไป จะสะดวกครับแล้วก็ปลอดภัย ถ้าเป็นฟิวส์รุ่นเก่าเนี่ยก็คือ เราจะต้องเอาคีมมานั่งดึงฟิวส์ออกแล้วมาเปลี่ยน มันค่อนข้างจะอันตรายครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือสะดวกสามารถใช้มือชักได้เลย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ครับ ส่วนวิธีการเข้าสาย เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ วิธีการเข้าสายเนี่ยก็คือมันจะมีบาร์ชุดหัว air circuit ก็คือน้ำตาลดำแล้วก็เทา busbar มีทั้งหมด3ด้านบนมีทั้งหมด3เฟส ก็คือน้ำตาลเนี่ยก็คือเข้าไฟที่ L1 L2 แล้วก็ L3 หรือว่า RST ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือ ตัวนี้เราจะเรียกว่า อย่างตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า CT Neutral ก็คือสำหรับค่าจับค่ากระแสค่ากาวเวลาเกิดมีปัญหา ไฟที่เข้ามาจากหม้อแปลง ให้เข้าทางด้านขวามือ ส่วนไฟที่จะจ่ายออกโหลด ให้จ่ายทางด้านซ้ายมือ นี่คือวิธีการเข้าสายที่ถูกต้อง ครับ ตู้ใบนี้เบรกเกอร์ทุกตัวเนี่ยเราจะทำ busbar เอาไว้ด้านหลังก็คือเราจะเรียกเป็นตู้ฟอร์ม 2A ก็คือจุด connect จะอยู่ด้านหลังทั้งหมด จะไม่ต้องเอาสายไฟไปขึ้นอยู่ด้านหน้าให้มันดูเลอะเทอะครับ